อยู่นิ่งๆถอยหลังไป ลงเบาๆครับ เอากางแขนออกลงมาสิครับลงมาก่อนลงมาก่อนยืนนิ่งๆหลิวถอย ลงมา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  ยืนก่อนค่ะยืนก่อน เอ๊ยืนก่อนครับถอยหลังไปถอยหลังไปหลิว พร้อมหรือยัง พร้อมกันหรือยัง กางแขนแก้มป่องเป่า เป่าแล้วยืนเดินมาด้วยเป่าด้วยเอาแก้มป่องเป่า อย่ากมน้ำครับเอาน้ำออกจากปากให้เป่าออกนะดูหลิวดิเห็นไหมหลิวไปถึงไหนแล้วเนี่ยมาเลยค่อยๆเป่าครับเป่าแรงๆเป่าแรงๆ เป่าแรงๆเป่าแรงๆเก่งมาก เป่าแรงๆครับเป่าแล้วยืนเป่าแล้วยืนเป่าเสร็จแล้วยืน เป่าให้โดนน้ำครับเป่าให้โดนน้ำครับหนุ่ม ไม่เป็นไรครับไปต่อ เป่าออกมามีฟองเป่ามามีฟอง อย่าอ้าปากอย่างเดียวแก้มป่องแล้วเป่าครับ มาเลยมาเลยอย่าขึ้นค่ะอย่าปีนลงไป ใครมาถึงแล้วกระโดดนับดังๆเลยสิบครั้งเริ่ม